สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับอะตอมแล้วก็ช่องเสียบปลั๊ก วันนี้ค่ะจะพาทุกคนมา compare ระหว่าง Dreamy AirStyle นะคะ แล้วก็ Dreamy Pocket จากคอมเมนต์นะคะที่ได้มาก็จะบอกว่าอยากให้เทียบตัว Dreamy ทั้ง 2 ตัวเลยวันนี้มาเทียบให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เริ่มกันที่ตัวแรกเลย Dreamy AirStyle ตัวนี้นะคะ 5 in 1 ราคาจะอยู่ที่ 1,890 บาทนะคะ อันนี้เป็นราคาปัจจุบัน ส่วนตัว Pocket นะคะ ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ 5,049 บาท เป็นราคาปัจจุบันเหมือนกันค่ะ ซึ่งจะบอกว่าความแตกต่างมันก็อยู่ที่การใช้งานของแต่ละบุคคลด้วยนะ ก็อย่างที่อะตอมใช้นะคะ ก็จะมีการตกแต่งทรงผมบ่อยอย่างนี้ ตอมก็จะใช้ตัว Dreamy AirStyle มากกว่า แต่อย่างบางคนนะคะ ชอบแบบพกพาได้เน้นไปออกทริปบ่อยๆ หรือใช้ไปทำงานหรือมีการเดินทางบ่อยๆนะคะ แนะนำเป็น Pocket เลยค่ะ เพราะว่าเขาจะพกพาง่ายด้วย ไม่ได้ชอบจัดแต่งทรงผมบ่อยมากอะไรขนาดนั้น เน้นไดร์แล้วก็ลอนผมได้ค่ะ feel ใช้ง่ายๆไม่ยุ่งยากนะคะ จะเป็นตัว Pocket เลยเรามาดูความต่างของ 2 ตัวนี้กันก่อนเลยค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ราคาก็ต่างกันเท่าหนึ่งเลย ตัวละหมื่นกว่าบาท ตัวละ 5,000 กว่าบาทนะคะ หลายคนก็อาจจะลังเลนะคะ ว่าจะซื้อตัวไหนดี ราคาต่างกันเท่าหนึ่งเลย ตัวไหนคุ้ม ตัวนี้แพงไปหรือเปล่า มาดูกันเลยค่ะ มาดูดีไซน์ตัว Dreamy AirStyle กันก่อนเลยนะคะ ตัวเครื่องนะคะก็อาจจะกินพื้นที่ในกระเป๋าไปนิดนึง เพราะว่าเขามีความยาวกว่าตัว Pocket ค่ะ แต่ข้อดีเขานะคะ ก็จะมีหัวต่อให้ถึง 5 หัวเลยทุกคน แปรงสร้าง volume นะคะ หัวไดร์แล้วก็หัวหวีค่ะ แล้วก็ผมลอน หัวลดความชี้ฟูของผมค่ะ ส่วนตัว Pocket นะคะก็จะมี 2 หัวด้วยกันค่ะ ไว้ทำผมลอนนะคะ แล้วก็หัวแปรงสำหรับลดความชี้ฟูของผมค่ะ ซึ่งถ้าพูดถึงการใช้งานนะคะตอมก็ไม่ได้เป็นคนใช้หัวเยอะอยู่แล้วตอมใช้ Dreamy AirStyle ส่วนมากนะคะ ก็จะใช้เป็นหัวไดร์แบบนี้ แล้วก็ส่วนมากก็จะเป็นหวีแปรงค่ะ บางทีเราก็ไม่ได้มีเวลามากพอในการทำลอนเนาะเราก็จะใช้เป็นหัวหวีเลย ผมเราก็จะมี curve ตามที่หวีเราใช้เลยค่ะ ก็จะใช้ง่ายหน่อย แต่ถ้า Pocket นะคะ ด้วยความที่หัวต่อเขาน้อย แต่ก็เหมาะสำหรับคนที่ไม่ได้ชอบทำผมอะไรมากมาย หรือจะแต่งทรงผมบ่อยๆนะคะ ตัวนี้ก็ค่อนข้างตอบโจทย์เลยค่ะตอมลองใช้เอาไปทริปหนึ่งแล้วก็คือใช้ง่ายมากๆ แล้วก็แห้งไวอีกด้วยค่ะ ขนาดของตัว Pocket นะคะ ก็มีความพกพาง่ายนะคะ เราสามารถพับเก็บแบบนี้เข้ากระเป๋าได้เลย ส่วนตัว AirStyle นะคะ จะไม่สามารถพับเก็บได้ มาดูที่การจับขณะใช้งานนะคะ ตัว Pocket เนี่ยเวลาตอมจับไปก็คือถือถนัดมือเลย เพราะว่าเขามีเครื่องขนาดค่อนข้างเล็กนะคะ ส่วน AirStyle อย่างนี้ด้วยเครื่องที่เขามีความใหญ่นะคะ พอจับไปนะคะ ก็อาจจะไม่ได้มีความถนัดขนาดนั้น เพราะตัวเครื่องนะคะ ใหญ่กว่าขนาดมือของอะตอมอีก แต่ถ้าพูดถึงน้ำหนักนะคะ ตัว Dreamy AirStyle นะคะจะน้ำหนักอยู่ที่ 298 กรัม และตัว Pocket นะคะ น้ำหนักจะอยู่ที่ 300 กรัม ลองถือดูแล้วนะคะ ก็แทบจะไม่มีความต่างเลยค่ะ มาพูดถึงเรื่องแรงลมกันก่อนเลยนะคะกำลังไฟอยู่ที่ 1,300 วัตต์ ซึ่งอะตอมรู้สึกว่ามีแรงลมมากกว่าตัว Dreamy AirStyle นะคะ เพราะตัว Dreamy AirStyle นะคะกำลังไฟเขาอยู่ที่ 1,200 วัตต์ค่ะทุกคน และเวลาใช้งานนะคะอะตอมรู้สึกว่าแรงลมของตัว Pocket จะแรงกว่าตัว Dreamy AirStyle ค่ะ อย่างตัว Pocket นี้นะคะ แล้วเขาจะใช้เป็นแม่เหล็กเพื่อดูดปุ๊บอาจจะไม่ได้มีตัวล็อกเหมือนตัว Dreamy AirStyle นะคะ พอเราม้วนผมไปแล้วใช่ไหมคะ ผมเราก็เกี่ยวออกจากเครื่องด้วยเวลาเราดึงออกสำหรับการใช้งานนะคะ ตอมก็รู้สึกว่าตัว Dreamy AirStyle จะได้เปรียบเรื่องหัวล็อกมากกว่าค่ะ มาพูดถึงที่ดักฝุ่นกันก่อนเลยนะคะ ทุกคนสงสัยไหมคะว่าที่ดักฝุ่นมีไว้ทำไม ที่ดักฝุ่นนะคะ มีการทำงานดูดลมเข้าตรงนี้เพื่อปล่อยลมออกนะคะ เวลาเราไดร์หรือลอนผมนั่นเอง อย่างตัว Dreamy AirStyle นะคะเขาจะมีที่ดักฝุ่นที่ค่อนข้างละเอียดเลยนี่ แบบเป็นฝุ่นๆแบบนี้เลย เราสามารถใช้แปรงสีฟันนะคะ ที่ไม่ใช้แล้วปัดฝุ่นทิ้งได้เลยค่ะสำหรับตัวนี้ และตัว Pocket ก็ทำความสะอาดแบบเดียวกันค่ะ แต่สำหรับ Pocket นะคะ ที่ดักฝุ่นของเขานะคะ ก็จะมีความซี่ใหญ่กว่านิดนึงนะคะ อาจจะทำให้ฝุ่นเข้าไปในมอเตอร์ได้ง่ายกว่า ก็สำหรับโหมดการใช้งานนะคะ ตัวนี้ก็มีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกัน ต้องบอกก่อนว่าตัว Dreamy AirStyle นะคะ ก็มีโหมดร้อนอุ่นเย็นเหมือนกันเลย ตัว Pocket ก็เช่นกันค่ะ แต่จะมีความต่างเรื่องแรงลมนะคะ แรงลมสำหรับตัว Dreamy AirStyle เขาจะให้มา 3 ระดับด้วยกัน ส่วนตัว Pocket นะคะ เขาให้มาแค่ 2 แรงลมค่ะ คือสูงต่ำนะคะ แต่ตัว Pocket นะคะ เขาจะมีข้อดีอีกหนึ่งอย่างนะคะ ซึ่งเพิ่มโหมดร้อนสลับเย็นขึ้นมาค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะช่วยถนอมเส้นผมของเราได้มากขึ้นค่ะ ร้อนเย็นเองนะคะ สามารถปรับโหมดร้อนสลับเย็นได้อัตโนมัติเลยค่ะ โดยทั้ง2ตัวนี้นะคะ ก็จะมีข้อดีข้อเสียต่างกันค่ะ มาดูที่สายกันบ้างนะคะสำหรับตัว Pocket นะคะสายเขาจะสั้นกว่าตัว AirStyle นะคะ แต่ก็เข้าใจได้ค่ะ เพราะว่าตัวนี้นะคะ เป็นขนาดพกพาค่ะ เพื่อพกพาง่ายขึ้น แล้วก็เก็บง่ายขึ้นด้วย ก็สรุปเลยค่ะทุกคนสำหรับการใช้งานนะคะ Dreamy AirStyle ก็จะเหมาะกับคนที่ชอบจัดแต่งทรงผมนะคะ แต่คนที่ไม่อยากใช้อะไรมากมาย เน้นไดร์เป็นหลักนะคะ แนะนำเป็นตัว Pocket เลยค่ะ เพราะว่าใช้ง่ายพกพาง่ายด้วย น้ำหนักก็พอๆกันนะคะ ไม่ได้แตกต่างกันมากขนาดนั้น ถือว่าใช้ง่ายทั้งสองตัวเลย อยู่ที่ว่าไลฟ์สไตล์เรานะคะ เป็นแบบไหนก็สามารถเลือกซื้อกันได้เลยค่ะ ใครที่อยากรู้วิธีใช้เต็มๆนะคะตอมทำไว้แล้วทั้ง Pocket แล้วก็ตัว AirStyle นะคะ สามารถไปดูกันได้เลยค่ะ แล้ววันนี้นะคะก็ต้องลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะต้องลาไปก่อนกับช่องเสียบปลั๊กบ๊ายบายค่ะ